สวยมากเลย นี่สามชั้นทอดงาครูตั๊กสวยงามอร่ำฉ่ำ เรียบร้อยหนึ่งเมนูค่ะ
อย่าไปหั่นเนาะ ครับ แดดร่มลมตกครับหลังจากเรา ไปร้านอะไรนะ เมื่อกี้เราไปร้านอะไรกันมานะ ตาลพวา แต่เราก็อยู่ได้ไม่นานนะหนีความร้อนวิ่งกลับบ้านไม่ทัน สาวๆก็วิ่งกลับบ้านพวกนี้ก็ลงเล่นน้ำฮะ ตอนนี้ มี คุณตู่เฮีย ไปซื้อเสบียง ครูตั๊กเข้าครัว อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันตอนนี้เรามาดูนักสนุกหญิง สองคนนี้กำลัง ขมักเขม้นในการแข่งขัน
ทำยังไงให้โดนลูก
แข่งขันว่าจะแทงยังไงให้โดนลูกฮะ
แทงยังไงให้ไม่โดนลูก
แล้วไม่ไปโดนสักหลาดเขาด้วยเดี๋ยวโดนปรับ
ใช่ ใส่อย่างดีห้ามโดนสัก
ก้มเป็นลง ยุ้ยก้มเป็นลง นั่นนะ นี่คือโต๊ะอันนี้ไม่ได้มาตรฐาน
ก้มอ่ะเป็นลม ไม่ได้เป็นลมนะ
อันนี้โต๊ะนี่อันนี้จอนะเขียวจอนะ เขียวจอนะ
แทงยังไงให้โดนเขียว
อ่ะคือเราไม่เอาลงหลุมนะเราเอาเอาให้ให้ไปโดนสีเขียวนี่ครับอ๋ออันนี้คือเขากะว่าจะแคนนอนลูก
จริงๆแล้วเขาจะเอาน้ำเงิน
จะแคนนอนลูก อ่ะเดี๋ยวปล่อยเขาเล่นกันไปฮะลูกไปกองอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูเมนูอร่อยอร่อยเย็นนี้นะครับ เรายังอยู่ในครัว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะและสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูนำเสนออีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นเมนูที่ทาน ทานกับส้มตำก็ได้ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ทานกับข้าวสวยก็ได้คือหมูสามชั้นทอดงาค่ะนี่ค่ะหมูสามชั้นทอดงาก็มันก็ต้องมีงาใช่ไหมงาขาวนะคะ อ่าครูตั๊กจะปรุงนะคะก็จะมี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลานะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย ช้อนน้ำมันหอย ตามด้วย ตามด้วยนี่ค่ะงาขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่แป้งทอดกรอบนี้เราหมักไว้ก่อนนะคะ เครื่องหมักไม่มีอะไรมาก ตักใช้มือ ตั๊กจะหมักไว้ประมาณ สักสิบนาทีนะคะ แล้วเอาไปทอดเลยค่ะ แล้ว ก่อนจะทอดนะคุณตั๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะจะเอาแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้คุณตั๊กมาเที่ยวก็เลยเอาไปแป้งทอดกรอบยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะคะ พอจะเอาไปลงทอดค่อยใส่แป้งทอดกรอบนะคะ นี่หมักไว้ก่อนสิบนาทีค่ะ หมักได้ประมาณห้านาทีแล้วคุณตั๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณสักสองช้อน จะหอมงานะคะ ทอดแล้วมันจะหอมงา แล้วก็หมักต่ออีกห้านาทีค่ะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำมันพืชนิดนึงนะคะ อืมมันเข้าเนื้อหน่อย อืม อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทีแล้ว ก็จะใส่ไอ้แป้งทอดกรอบหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันกระเด็น ทอดเลยนะ
ว้าวทำอะไรเหรอคะ
อืมเป็นไงสาวขอนแก่น
น้องเป็นสาวขอนแก่น
อืม
มาดูซิครูตั๊ก
อาจารย์มีอ๋อขอโทษค่ะ
เชิญครับได้
อาจารย์มีกับไอเตาปิกนิกมาไหมคะ
ต้องในนี้เอ๊ะ
พี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาแบบไหนอ่ะ
พี่ทำอะไร
เราก็ไปทอดเฟรนช์ฟรายไง
อืมนี่เตานี้ว่างอยู่นะ
อ้าวเหรอ คิดดูดิ
อ่ะ
ยกหม้อลง
ยกหม้อลง
ปลงหม้อ
เมื่อกี้เราเห็นใคร
ภาษาอีสานยกหม้อลงเรียกว่าปลงหม้อนะคะ
สั่งสั่งไปที่ เราเห็นใครซื้อเฟรนช์ฟรายมา
ยกหม้อลง
ปลงหม้อ
สักอย่าง
ยกหม้อลง
ยกหม้อลง
ตาตาหนูบอกว่าปลงหม้อให้แน่หนูก็คิดว่า
อ่ะฮะ
อืม
อะไรวะคือปลงหม้อ
ขอนแก่นขอนแก่นกับอุดร
ขอนแก่นกับอุดร
หนูก็งงว่าอะไรคือปลงหม้อเราเคยเห็นแต่ว่าแบบนั่งสมาธิแล้วปลงปลดปล่อยใช่ไหมตาก็มาพูดอีสานปลงหม้อให้แม่หนูก็งงยืนงงนะจนหม้อไหม้ตาวิ่งมาจะเอาไม้ฟาดบอก
ยกหม้อ หมายถึงว่าไอ้ไอ้
ปลงหม้อให้แน่
ไอ้ปรุงหม้อหมายความว่าเฮ็ดกับข้าวอยู่เขาเรียกเอิ้นว่าปรุงหม้อแต่ถ้าว่าเฮ็ดเรียบแล้วว่าก็ยกหม้อให้พ่อแน่
อ่าเด็ก
อีสานคือ
เลย
อีสานเหมือนกัน
อีสานแต่คนละจังหวัดมันก็สิเว้าต่างกันอยู่สำเนียง
นาง เอาให้มันได้เรื่องนะของนางอ่ะ
ดูสิ
กระทะ
อืมหอมงาขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ครัวก็สมาชิก มาอยู่ในครัวกันหมดแล้วครับช่วยกัน รังสรรค์เมนู
มองไม่เห็นว่ามันเปิด เฮ้ย
ตอนนี้ประชันครัวฮะคุณยุ้ยจะทำอะไรทอดเฟรนช์ฟราย
ทอดเฟรนช์ฟราย
เออ เฟรนช์ฟรายกินคู่กับ อะไรของครูตั๊กนะ
ปลาส้ม
ปลาส้มคุณยุ้ยดูยังไงบอกเป็นปลาส้ม
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อะไรสามชั้นทอดงา
ใช่ สามชั้นทอดงา
อ๋อ ไม่เห็น เนี่ยตายืดอะไม่ดีเลยนะอาจารย์
อืม ตอนนี้ครูตั๊กกำลัง กลัวว่ามันจะกระเด็น
ไม่ถูกไหม
เอาไอ้ที่งี้คีบมันยาวกว่าไหมอืม คีบกลับ นี่ครับ
มันน่าจะมีจะวางของอีกอันนึง
ของอร่อยต้องอย่างนี้แหละครับ
ใส่แป้งทอดกรอบ
เฟรนช์ฟรายอยู่ไหนวะ
ใส่แป้งน้อยไปเมื่อกี้
อืมใส่แป้งน้อยไป
ต้องใส่แป้งเยอะกว่านี้ ครูตั๊กก็เพิ่มแป้งครับ
พริกนี่ด้วย
ระวังระวังระวัง
แล้ว
จ้า
เมื่อกี้สาวขอนแก่นสาวอุดรนี่สาวอะไร
สาวกรุงเทพนี่แหละค่ะ
สาวพระรามอะไรนะ
สาวบางแค
สายหนึ่ง
ซ้ายปะล่ะ
ไม่แกง
นี่ ซื้อมา แท่งใหญ่ๆเงี้ยชอบ ใช่ไหมคณะเราเห็นพ้องต้องกันชอบเฟรนช์ฟรายแท่งใหญ่ๆ นี่ครับ
ทำไมแค่ช่วง
อ่าประชันสองกระทะกับสองแม่ครัว หาใครมายืนอีกคนจะได้เป็นสามแม่ครัว
มันก็จะเต็มเลยนะอาจารย์
เป็นไงครูตั๊ก หอมไม่รู้หอมอะไรกันแน่เนี่ย
หอมงา
หอมมัน
ไม่ใช่หนังยาง
พี่ตู่พี่ตู่บอกว่าอย่าให้เป็นไฟหมดอย่าให้เป็นไฟทอดเสร็จก่อนอาหารนะ
มันจะต้องทอดเสร็จก่อนอยู่แล้ว
ตอนนี้ครบสามแม่ครัวแล้วฮะ
ค่ะแม่ครัวค่ะ
กระทะมันแบนไปหน่อย
ไม่เอาหม้อ เอาหม้อมาทอด
อื้อหือมันน่ากินมาก
หอมไหม
หอมมากค่ะ
ปุ๋ย อ่าดูของครูตั๊กนี่ขึ้นแล้วปรุงแล้ว
สุดยอด
ปุ๋ย
ปรงปรงหมู
ครูตั๊กปรุงหมู
ปรงหมูค่ะ โอ้โห
ขอนแก่นกับอุดรเขาคุยกันเรื่องภาษา
นี่คุณตักเขาหมัก
อืมหมู
อีสาน
เอาไว้
สามชั้นเหรอ เออมันดูดีมาก สวยไหมล่ะเธอ
อืม
อ่าสวย
มาหนูถือให้
อ้วนเป็นแถวแล้วเนี่ยมาอยู่สองวันสามวัน
นี่
หนูก็ว่างั้นแหละอาจารย์
อิ่มหมีพีมันเลย แล้วก็บอกว่าหนูอ้วนแต่ดูทำสิ
มันอ้วนมันอ้วนมานานแล้วมั้ง มันสายไปแล้วปุ๋ย
แล้วเจอหนูก็ทักว่าหนูอ้วนแล้วดูทำสิ
แต่แต่แต่ที่แท้
พาหนูมากินดีอยู่ดีอย่างเงี้ย
ดูทำกันเสดูทำกันเส
ดูทำสิ
คือมาทักว่าอ้วนแต่ที่แท้ท้อง
ไป
ไม่ใช่
พอแล้วบอกสิปุ๋ย
เออ แล้วเจอหนูก็ทักว่าหนูอ้วนแต่ดูทำสิทำแต่อร่อยอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
อืม แล้วกินเสร็จแล้วโดดลงว่ายน้ำสิเอาออก
โอ้ย
ใช่สิใช่
หมดแล้วพวกหนูเล่นกันหมดแล้ว
ได้หนึ่งไหมเห็นนะ
ครูตักวันนี้ครูตักลงน้ำนะ
หนูไม่ หนูเล่นจนไอไอแผ่นผ้าตรงไหนที่เป็นผลหมดไปแล้ว
เดี๋ยวเสร็จเนี่ยเขาจะลง
ล่ะ
เตรียมผ้าถุงมาแต่บ้านไม่ลงได้ไง
โป่งอะ
ตีโป่ง
หนูเล่นกันตอนกลางวัน
ไหนทำตีโป่งเป็นไหมเอาปุ๋ยตีโป่งเป็นไหม
โอ้เลยคลองน้ำ
เป็น
ทำกับข้าวคุยเรื่อง
คลองนะ
ปุ๋ยตีโป่งเป็นปะเป็น
เป็น
ตีควักควักควักเอาอากาศเข้า เดี๋ยววันนี้ไป
ครูตักเอามาใช่ไหมผ้าถุงอะ
เอาเดี๋ยววันนี้ลองลองลองไปตีโป่งกันสามคน
เล่าเว้าไปจะสละ เล่าเว้าจังไหนอยู่บ้านมันมีจากผืน
เราว่าไปจังสั้นล่ะ
ใส่แต่ผ้าเช็ดตัว
เออแปลด้วย
เราว่าไปจังสั้นล่ะ
แต่คนนี้เขากรุงเทพเขายังพูดได้เลย
เออ อ่า
เราก็พูดตาม
อ่าเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็นุ่งผ้าเออเช็ดตัวใช่ไหมเข้าห้องน้ำอะไรก็สะดวกสบาย
อืม
จักแล้วเลยค่ะว่าจักแล้ว
จากแล้ว
จักแล้ว
จักแล้ว
นะ
จักแล้วแปลว่าอะไร
ไม่รู้สิ
อ่า
ไม่รู้สินะ จักแล้ว
พอแล้วสูงอ่ะ
พี่ตู่ปิดประตู
ไม่รู้จริงนะเนี่ย
ปิดประตู
โอ้หมูสามชั้นมาก
ครูตั๊กต้องหั่นไหมคะ
หั่นจะให้มันกรอบๆนิดนึง
ทำไมมันไม่ค่อยกระเด็นอ่ะครูตั๊ก
ให้มันเย็นก่อนค่อยหั่นใช่ไหมคะ
ก็คุณตั๊กก็จะมีเคล็ดลับ
ให้มันเย็นก่อนค่อยหั่นเนาะ
เคล็ดลับไม่ยอมบอก
อ่าเคล็ดลับก็
ขนาดเคล็ดลับกระเด็นไปสองรอบแล้ว
อ่า เอานะมันมันสุดวิสัยก็คือว่า
อันนั้นมันสุดวิสัย
อืมมีมีการ
อ่า
เออครูตั๊กมันไม่กระเด็นจริงๆนะ
สุดวิสัย
อ่าก็ก็จะใส่แป้ง
นั่นนั่นอย่าถามอย่าเรียกอย่าเรียก
แล้ว
ก็จะใส่
อาจารย์พอเราทักปุ๊บ
ไอ้กระเทียม
เดี๋ยวแล้วจ้ะ ต้องตำปะคะ ดีมากอ่ะ
อ่า
ตอนนี้สาวเต็มครัวครับ
เอาเดี๋ยวเอาเนี่ยคุณตังเดี๋ยวเอาไว้ใส่โขกนี่แป๊บหนึ่งต้องกินแบบนี้มันถึงจะไม่อ้วน
ต้องตำปะคะ
ล้างน้ำเปล่า
สาวเต็มครัว
อันนี้แค่โขกไม่ต้องตำ
ทุกคนนะคะ พอไหมคะคุณตา
เพราะฉันก็รู้หรือเอาละเอียด
อ่าเอาอีกละเอียด ละเอียดนิดนึง
คืนนี้ไม่ต้องนอน จบนะ
โอ้ยกระเด็น
สวยไหมชิ้น หอมไหม
จะข้าวเด้อ
อีหยัง
รอสักครู่
แกไปบอกให้ลูกพี่แกกินเหอะข้าวอ่ะ
อืม
ฉันขอร้องละ
ทำไมอ่ะ ไม่กินข้าวเลยเหรอ
หัดกินข้าวบ้างตอนเย็นเนี่ยนิดนึงลองท้องไม่ใช่ไม่กินอะไรเลย
งามเนาะ สวย
เฮ้ย
พูดถึงใคร
อุ้ยเสียงเข้าไปเข้าใหม่อาจารย์
พูดถึงใครลุงตู่
คนนั้นล่ะอาจารย์
อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดอะไรป่ะคะ
อ๋อ
เปล่าค่ะกิน
เขาลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่า
เรากินอย่างนี้เลย
อืม
ไม่ก็กินนิดเดียวกินกับแก้มแบบเยอะๆหน่อยก็ได้อันนั้นก็ไม่กินอะไรเลย
มันจะได้เบา
คือเนี้ยเป็นเยี่ยงอย่างว่าผู้หญิงอยู่ในครัวเขาจะนินทาผู้ชาย
ๆ
อืมไม่ได้นินทาแค่พูดถึง
คือบอก
จริงไหมซิน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูไม่รู้จะไปนินทาใคร
เพราะเพราะเพราะหนูยังไม่เคยยังยังไม่ถึงเวลานั้น
หนูนินทาทุกคนค่ะ สนุกกับเรื่องชาวบ้าน
ไอ้สินขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สินบอกชอบชอบชอบเรื่องแบบนี้ชอบชอบ
ชอบ
อ่า
อืม
อันนี้อันนี้เอาเสิร์ฟเลยเหรอคะหรือว่ารอก่อน
กินไปแล้ว ไหน เดี๋ยวต้องหั่นไงเดี๋ยว
รอก่อนให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวให้มัน
ซินหันมาหันมาขอดูหน่อย อ่าเดี๋ยวพอเย็นแล้วเราก็เอามาหั่น
ให้มันกรอบๆนะคะสิ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่าเดี๋ยวมันจะ
ได้แล้วเหลืองแล้วหุย ใบใหญ่เชียว เอาใบเล็กก็พอเดี๋ยวมันดูแล้วมันไม่สวย
อืม
ใบสีเขียวอ่ะ
ดูแล้วไม่เยอะ
สีเขียวนอกข้างนอกอ่ะท็อปข้างนอกอ่ะ หุยเกลือลงไปเยอะอ่ะ
กรอบอร่อย
หนูทำเกลือหกลงไป
ลงอะไรไปผัดนะมันจะหอมเลยแหละน้ำมันอ่ะ
น้ำมันนะใช่
อืม
เอาไปคลุกข้าว ไข่ไง
ใครเอาเม็ดโสจิ้งมาใส่
อืม อืมสวยมากเลย อืมสามชั้นทอดงาคุณตั๊กสวยงามอร่างฉ่าง เรียบร้อยหนึ่งเมนูค่ะ
เดี๋ยวไปหั่นเนาะ อันนี้หมูทอดงา เขาเรียกว่าหมูทอดงา
เซนเซนเอานี้เก็บให้พี่หน่อยสิ
จิ้มแจ่วเหรอ
ไม่กินเขียวกินธรรมดานี่แหละไม่มี
แล้วกินธรรมดา
ไม่รู้เหมือนกัน
กินกับข้าวธรรมดา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
กรอบมาก
อืม พอหายร้อนแล้วเราก็เอามาหั่น
กรอบ
เติมมาทางพี่หรือเติมหนู เติมต้องใช้มือถือด้วยมือไม่ว่างเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก
พี่ทำเองใช่ไหม
ไอไปตักข้าวใน ในหม้อไหมคุณตั๊กถ้วยหนึ่งหน่อยสิคุณตั๊กจะผัดให้พี่โดโด้
ได้ค่ะ
ข้าวสวยจาน
ข้าวสวยนะจ๊ะ ตักใส่ได้เลย อ่าโอเคแล้วมาอีกจานหนึ่งค่ะ
เมนู
เอาสองจาน
เมนูตอนร้องคาราโอเกะฮะอันนี้
อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
ไม่ใช่เขาอะไรนะ
ทอดงาทอดงา
สามชั้นทอดงาอืมทอดสามชั้นทอดงา
อืม
งามีประโยชน์นะคะทุกคน นี่ค่ะ
ใช
เอาไปทำตามกัน่ได้นะ นี่สิ
นี่มันต้องมีความสวยงาม
เดี๋ยว
อ่า
อ่าโอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะหมูสามชั้นทอดงาค่ะนี่ค่ะ
เออ นี่ครับโอเคไปได
ขอบคุณค่ะ
้
เบลจ๋ามาเอาอันนี้วางให้พี่หน่อยสิ
อืมสองจานครับสองจาน เดี๋ยวนี้จะแบ่งผัดข้าวให้พี่โดโด้ด้วยเนาะ นี่มิ้นนี่เออ สมสมกับตัวหนูเลย อ่าไปได้เสิร์ฟครับ ชิมชิมหมูสามชั้นทอดงาให้หน่อยไงเป็นไง
ว้าว
นักชิมในตำนาน
อาจารย์อาจารย์จะให้ชิมอาหารรสเด็ดอย่างนี้เลยเหรอ
รสเด็ดเลยสามชั้นทอดงา นี่สาวๆชาวคณะกำลังมานี่ครับต้องคนนี้นักชิมในตำนาน มิ้นมิ้นปิดปิดประตูเร็วๆ
หนูต้องจิ้มกับอะไรคะอาจารย์
<laughs> จิ้มกับซอสก็ได้ซอส ซอสพริก
ซอสนี้กับการจิ้มแจ่ว
แจ่วก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ว่ากินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
อ่าจริงๆมันต้องกินเปล่าๆเนาะ
เก้าอี้บนห้องบนห้องเรามีสองตัวนะที่ห้องผมมีไอ้ท็อปมาให้ท็อปยืมมันนี้มีสองตัว
อืม อืม อืม
อืม
เป็นไง
ทำไมหมูนุ่มอ่ะปัง
<laughs> หมูหมูตัวนี้เขา ยังเด็กอยู่มั้ง <laughs> ก็ชาวคณะก็
แทรกมันหวานหวาน
แทรกมันหวานๆใช่เขามีหมักไงคุณตั๊กเขาหมักรู้สึกว่าใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะใช่ไหมคุณตั๊ก
มันนุ่มไหม
อืม นุ่มนุ่ม
พอครับถ้าไม่พอข้างบนเองต้องขึ้นไปเหนื่อยฮะ
ก็ชาวคณะก็กำลังมา
พอฮะ
รับประทานกันครับนี่ เฮียเฮียชิมหมูหมูนี่ยังฮะอร่อยไหมฮะ
กินทุกอย่างนะอาจารย์
พอเฮียพออะไรมาเสิร์ฟเฮียก็นั่งชิมก่อน
ผมนั่งชิมทีละอย่างทีละอย่าง
ทีละอย่างทีละอย่างผ่านการชิมจากเฮีย
แต่แต่ถั่วนี้ยังไม่กล้ากินเลย ยัง
<laughs>
ยังเสียวๆที่ท้องเสียอยู่
ใช่
ช้อนกลางไหมเนี่ยช้อนกลางไหม
อ่ะ พี่โดคุณตั๊กหมู
หมู
อะไรนะของคุณหมูทอดงา
อ่าหมูหมูสามชั้นทอดงาอ่าให้คุณด้วย
ให้พี่โดชิม พี่โดชิมสิ แล้วผัดหมี่สีชมพูก็อยู่อีกคลิปหนึ่งนะ
เอาเลยนั่งเลยนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะ
เอาไปด้วยอ่ะ
นี่นี่
แบบบุฟเฟ่ต์อะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
อ่านั่งเลยนั่งเลยปุ๋ยอ่านั่ง
นี่ครับชาวคณะมาแล้ว
ตาม สบาย
อาชิมเลย
ตามสบายเลยค่ะ หนูอยากกิน
ก็สำหรับ หมูสามชั้นทอดงาอร่อยอร่อยฮะมาช่วยกันชิมช่วยกัน ติฉินนินทาในใจ <laughs> เพราะว่าเพราะว่า ต้องบอกว่าอร่อย
เธอกินหรือยังอ่ะ
มาด้วยกันแล้วต้องบอกว่าอร่อยครับงั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ